สวัสดีครับพบกับผมนะครับอู่ช่างบอยมหาสารคามนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทาง YouTube ด้วยนะครับแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ทางแฟนเพจนะครับ วันนี้ผมจะพามาชมสาลี่พ่วงรถไถอีกหนึ่งรุ่นนะครับตัวนี้เป็นรุ่น ไม่ดั้มเพลากระบะนะครับขนาดความกว้างอยู่ที่ เมตรเจ็ดสิบนะครับยาวที่ สามเมตรนะครับคอกสูงถึงนี่ เมตรหนึ่งนะครับ สามารถเปิดได้รอบคันนะครับตัวนี้จะเป็นคัสซีรางน้ำหน้าสี่นะครับ ทางร้านเราก็จะมีกล่องเครื่องมือแล้วก็ ขาตั้งปรับเกลียวแล้วก็บันไดสองข้างนะครับมีหมวกนะครับ แล้วก็เจาะช่องมองหลังให้นะครับ มาดูคัสซีตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นคัสซีรางน้ำหน้าสี่นะครับ คอตรงก็จะคอลากก็จะเป็นแนวตรงแบบนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเพลาตันสองนิ้วนะครับ เพลาตันสองนิ้วตาไกของฟอร์ดนะครับตาไกใหญ่นะครับ ขอด้วยป้องอ้อยอีกทีหนึ่งนะครับ ช่วงรอยหักรอยต่อเราก็ดามแบบนี้นะครับ สับแบบนี้นะครับ บนล่างนะครับ เพิ่มความแข็งแรงของตัวรถนะครับ ตัวนี้เราก็ดามนะครับรอยหักรอยต่อนะครับ ช่วงล่างจะเป็นเพลาตัวนี้จะเป็นเพลาของกระบะนิสสันบิ๊กเอ็มนะครับ ดูการค้ำนะครับเราจะค้ำหัวค้ำท้ายให้แบบนี้นะครับ เพิ่มความแข็งแรงของตัวรถนะครับไม่มีแอ่นนะครับ ตัวนี้เป็นกระทะขอบสิบห้านะครับเป็นยางเปอร์เซ็นต์นะครับ ลูกค้าเลือกเป็นด้านนอกสีฟ้านะครับด้านในเป็นสีเขียวนะครับ อันนี้เป็นของลูกค้า ทางจังหวัดขอนแก่นนะครับ เตรียมจัดส่งอีกคันหนึ่งนะครับวันนี้ สามารถเปิดข้างได้นะครับเรา บนนี้ก็ สามารถถอดออกได้นะครับถอดน็อตแล้วก็ยกเข้ายกออกนะครับ ฝาข้างก็เปิดได้นะครับเปิดลงล่างนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับติดต่อนะครับเบอร์โทรผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่ตอนถึงบ้านลูกค้านะครับขอบคุณครับ ตอนนี้มาถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ <coughs> นี่ครับด้านข้างก็จะเปิดได้แบบนี้นะครับ ราวบนก็ถอดได้นะครับฝั่งโน้นก็เหมือนกันนะครับถอดได้นะครับ ส่วนพื้นเราก็เชื่อมเต็มให้นะครับ พื้นเราเดินยาวเลยนะครับเชื่อมเต็มให้ทุกจุดนะครับ ส่วนเสานี้ก็จะเป็นเหล็กรางน้ำนะครับ เหล็กรางน้ำหน้าสามนะครับ สี่ต้นนะครับ อันนี้สามารถบรรทุกได้ถึงสามตันถึงสามตันห้านะครับ ถ้าเป็นมันสำปะหลังนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ